สวัสดีค่ะ วันนี้พามาทำบุญที่วัดป่าทรงธรรมนะคะ มาพาชมบรรยากาศวัดสวยงามมาก นี่ทางเดินเข้าโบสถ์นะคะ สวยมาก มีองค์พญานาค ก่อนเดินเข้าโบสถ์นี่รอบๆเป็นองค์พญานาคสวยงามสีทองนะคะ รอบ รอบโบสถ์เลยนะคะ สร้างได้สวยงามมาก เดี๋ยวจะพาเดิน ขึ้นมา ในโบสถ์นะคะ เดี๋ยวเดินดูรอบๆก่อน เดินรอบ เดินรอบโบสถ์ได้นะคะ สร้างได้สวยงามนะคะ สร้างได้สวยงามมาก เป็นองค์พญานาคสีทองนะคะ อันนี้พาเดินรอบ รอบโบสถ์ก่อนนะคะ วัดนี้อยู่ที่อำเภอนาวัง จังหวัดหนองบัวลำภูนะคะ มองจากแบบนี้สวยมากเลยนะคะ เงียบสงบ เดี๋ยวจะพาเข้าไปไหว้พระนะคะ มันเปิดไว้อยู่นะคะ นี่ประตูก็แกะสลักสวยงามนะคะ เปิดประตู เข้ามาไหว้พระนะคะ อืมข้างใน ข้างในสวยงามนะคะ เป็นพระแก้วมรกต เด่นสง่าสวยงาม นี่นะคะ วันนี้ก็พามาไหว้พระทำบุญ อยู่ที่วัด สวยงามมากนะคะ เดี๋ยวไทยจะไหว้พระนะคะขอคลิปนี้ขอจบไว้แค่นี้นะคะ ไปเจอกันคลิปหน้านะคะ สาธุบุญด้วยกันนะคะ